ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ากระดูกทับเส้น มันจะมีอาการปวดแล้วก็ชาที่บริเวณต้น โคนขานะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะตึง นะครับ เส้นเอ็นจะตึงแล้วก็ ขาแข็งฮะขาลักษณะเหมือนขาแข็ง ส่วนข้างขวาเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องหัวเข่า นะครับ หัวเข่านี่จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเวลาเดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเป็นมาประมาณ 5 ปีกว่า จนรู้สึกจะไม่ไหว นะครับ ผมไม่ไหวแล้วกินไปไม่ถึง รวมที่แกให้ไปด้วยนะครับ ประมาณ6 ซอง ขานี่ดีขึ้นเลยครับ รู้สึกร่างกายมันสดชื่นนะครับ ระบบขับถ่ายอะไรก็ดีนะฮะรู้สึกดีใจมากนะครับ ก็เลยมั่นใจและเชื่อมั่นมากนะครับ
ปวดเข่านะคะ นั่งยองๆไม่ได้ นั่งกราบพระก็ไม่ได้ นั่งกับพื้นไม่ได้นะคะ มันจะขัดขึ้นขัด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 แล้วก็ปวดขึ้นทันที เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ ประมาณ 4-5 ปี ไปหาหมอกายภาพบำบัดนะคะ ก็กินยาแก้ปวดบรรเทาไปนะคะ ที่อันไหนคนแนะนำว่าดีก็กินที่เขาแนะนำมาก็ไม่ดีขึ้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม พอได้รับของของวันที่ 4นะคะบ่าย 3 โมงก็รีบชงกินนะคะ 5 วันแรกนี้ดีขึ้นประมาณ 70-80% 2 วันแรกจะหนักนิดนึง
อืม
นะคะ มันจะหนักตรงขาพับตรงนี้เหมือนมีเส้นเอ็นอะไรมากองเอาไว้ตรงใต้ขาพับนะคะ
อืม
เดินแล้วก็มันจะหนักอ่ะมันหนัก แต่ก็ต้องตื่นเช้ามาวันที่ 3ก็กิน พอวันที่ 5ดีขึ้นดีขึ้น จนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งหายค่ะ
หายเลยเหรอครับ